มีใครมามีอะไรมามี เหตุอะไร ยายหมอนก็จะ เจอก่อนเลย รักนะจุ๊บจุ๊บ เยอะๆมากๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สวนหย่อมบริเวณหน้าบ้านยายหมอนค่ะ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอก่อนเพื่อนเลยคือจุดนี้แหละค่ะ แดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ แสงไฟก็สวย แสงจันทร์ก็สวยค่ะเพื่อนๆสิ่งดีๆมีความสุข มาก คนที่ไม่ชอบก็จะมองว่ามันรกมันไม่สวย แต่ยายหมอนชอบรก ตีห้าแล้วนะคะตอนนี้ตีห้าแล้วนะคะ ตอนนี้ยายหมอนอยู่ที่ แดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ แสงไฟก็สวย แสงจันทร์ก็สวยค่ะเพื่อนๆบ้านสุขเกษม ตำบลโคกศรีแล้วแต่อารมณ์ สุนทรี <laughs> สิ่งดีๆมีความสุข ประทานพรให้ยายหมอนสมหวังด้วยนะคะ แต่นี้ต่อไปขอหลักหลังบ้านเป็นสีเหลือง <laughs> สีเหลืองสีเหลือง เหลืองออกส้ม ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ มีใครมามีอะไรมามี เหตุอะไร ยายหมอนก็จะ เจอก่อนเลย ยายหมอนก็อยู่ สองคนกับน้องสัญญา ส่วนมาก คนที่ไม่ชอบก็จะมองว่ามันรกมันไม่สวย แต่ยายหมอนชอบรก เยอะๆมากๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้ ที่นี่ก็เป็นบ้านยายหมอนเองค่ะ มีใครมามีอะไรมามี เหตุอะไร ยายหมอนก็จะ เจอก่อนเลย อำเภอสว่าง บ้านสุขเกษม ตำบลโคกศรี แสงจันทร์ มันช่างสวยงามอะไร ป่านนี้เนาะ <laughs> เสียง รถมอไซค์ วิ่งผ่าน ส่วน ห้องนี้ที่มืดอยู่นี่คือห้องนอนยายหมอนนะคะ ยายหมอนนอนอยู่ตรงนี้นะคะ เยอะๆมากๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้ บ้านสุขเกษม ตำบลโคกศรี มีใครมามีอะไรมามี เหตุอะไร ยายหมอนก็จะ เจอก่อนเลย สวนหย่อมบริเวณหน้าบ้านยายหมอนค่ะ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอก่อนเพื่อนเลยคือจุดนี้แหละค่ะ ดอกเฟื่องฟ้ายายหมอน ยายหมอนชอบ ดอกเฟื่องฟ้าสวยทุกสวนหย่อมบริเวณหน้าบ้านยายหมอนค่ะ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอก่อนเพื่อนเลยคือจุดนี้แหละค่ะ มาก คนที่ไม่ชอบก็จะมองว่ามันรกมันไม่สวย แต่ยายหมอนชอบรกเกินหย่อม ยายหมอนชอบมาก คนที่ไม่ชอบก็จะมองว่ามันรกมันไม่สวย แต่ยายหมอนชอบรก คนไม่ชอบก็จะมองว่ามันรกนะคะ นี่ก็จะเป็นสวนหย่อม สีเลยค่ะยายหมอนชอบ แต่มันปลูกเยอะไม่ได้ มัน เฟื่องฟ้ามัน นอนกับน้องซอนย่า ยายหมอนก็อยู่ในรั้วบ้านที่ ส่วนคนที่สามก็จะเป็น ประทานพรให้ยายหมอนสมหวังด้วยนะคะ แต่นี้ต่อไปขอ ยายหมอนขอพรพระจันทร์ค่ะ พระจันทร์เจ้าขาได้ยินเสียงยายหมอนไหมคะ ยายหมอนก็อยู่ สองคนกับน้องสัญญา ส่วน ตาน้องสัญญาค่ะ อันนี้ไม่ค่อยอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็แวบ เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็มาก็สวย ดอกเฟื่องฟ้า เยอะๆมากๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้ สิ่งดีๆ มีความสุข ส่วน ห้องนี้ที่มืดอยู่นี่คือห้องนอนยายหมอนนะคะ ยายหมอนนอนอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้เป็นวันเกิดยายหมอนนะคะ ขอให้ยายหมอนเจอแต่ สวยงามมากเลยค่ะ เยอะๆมากๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้เลยค่ะ นี่เป็นหน้าบ้านยายหมอนค่ะ ไฟโซลาร์เซลล์ค่ะ เยอะๆมากๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้ก็สวย ดอกเฟื่องฟ้า ที่นี่ก็เป็นบ้านยายหมอนเองค่ะ ดอกเฟื่องฟ้ายายหมอน ยายหมอนชอบ ดอกเฟื่องฟ้าสวยทุกแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ แสงไฟก็สวย แสงจันทร์ก็สวยค่ะเพื่อนๆ บ้านสุขเกษม ตำบลโคกศรีเลยค่ะยายหมอนชอบ แต่มันปลูกเยอะไม่ได้ มัน เฟื่องฟ้ามัน หลักหลังบ้านเป็นสีเหลือง <laughs> สีเหลือง สีเหลือง เหลืองออกส้ม ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ยายหมอนขอพรพระจันทร์ค่ะ พระจันทร์เจ้าขาได้ยินเสียงยายหมอนไหมคะ อำเภอสว่าง ดีเลยค่ะยายหมอนชอบ แต่มันปลูกเยอะไม่ได้ มัน เฟื่องฟ้ามัน มิดชิด แข็งแรงปลอดภัย ดีอยู่นะคะ ตาน้องสัญญาค่ะ อันนี้ไม่ค่อยอยู่หรอกค่ะ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็แวบ เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็มา วันนี้เป็นวันเกิดยายหมอนนะคะ ขอให้ยายหมอนเจอแต่ สมปรารถนานะคะ สุขภาพแข็งแรง อยู่